อ่า สวัสดีครับทุกคนนะ วันนี้ก็ เป็นเวลาสองทุ่มยี่สิบเอ็ดนะอยู่ดีๆ แอดมินลงเซิร์ฟ แล้วก็แจกดิสโก้ แล้วก็ อ่า อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร เพลงโบราณ <coughs> ก็จะนั้นแหละทุกคน ไอ้ที่มันมีแอดมินมาเสกฟ้าผ่าให้ แต่แอดมินก็ยังไม่ได้พูดอะไรนะ โอ้แค่มาแจกอันนี้เฉย นี่ก็ แล้วนะครับ ก่อนอัปเดตนะครับ ผมได้ต้นนี้มา นี่คือสิ่งที่ผมได้ ก่อนอัปเดต ผมก็ทำคลิปไว้แล้วแหละ แล้วผลงานของ master ผม เมื่อกี้ เออ ผมขอให้มันติดอันนี้ได้ปะ อยากให้มันติดอันเนี้ย แต่ผมจงใจลบต้นนุกต้นออกเนี่ย มันจะเป็นไง มันก็จะติดอันนี้อันเดียวเหรอ เป็นไปได้ไหมอะ ยังไม่เคยเห็นใครทำเลย <coughs> แล้ว master สี่อันนะ ได้ไอเนี่ย ไอเนี่ย แล้วนอกนั้นก็ไม่ได้ แต่เนี่ยใช้ master ไอ้สองอัน แล้วก็สปริงเกอร์อีกนิดหน่อย แต่ทิ้งไว้ออกเกม มันก็ได้อย่างนั้นอะ แถมติดโกลด้วยตั้งแต่เริ่มอะ แต่อันอื่น เล็ก แล้วก็ไม่ติดอะไรเลย ตอนนี้แอดมินก็ยังไม่พูดอะไรเลย เพราะน่าจะมาแบบไม่พูดอะไรเลยมั้ง เพราะน่าจะมาแจกดิสโก้กับไอ้นั่นเฉย โอเค ก็ เขาว่าน่าจะแจกเท่านี้แหละ บ๊ายบายนะทุกคน ไปละ